สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอส สามหกศูนย์ เคล็ดลับความ S ของปรางและน้ำตาล โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ตะลุยร้านเด็ดเมืองทองธานี เราจะพามากินอย่างราชา โจ๊กเป๋าฮื้อ ชามนี้คือ สี่ร้อย บาท แทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นขุนเมือง วัดดงมูลเหล็ก ชิ้นใหญ่หนามาก น่ากินสุดๆ ดีไม่ไหวกล้วยทอดผู้พัน เรามากับฝนจริงๆค่ะทุกคน มื้อแรกวันนี้เราจะพามากินอย่างราชา มื้อเช้าต้นเดือนเราพามากินโจ๊ก แต่ไม่ใช่โจ๊กธรรมดา เป็นโจ๊ก นี่เป๋าฮื้อ ชามหนึ่งคือ สี่ร้อย บาท เป็นโจ๊กสไตล์ฮ่องกงนะคะ นี่คือเป๋าฮื้อใส่สี่ตัวจุกๆ นี่ก็คือไข่เยี่ยวม้า ให้มาหนึ่งฟอง ไข่เยี่ยวม้าสวยเชียนี่เป๋าฮื้อจุกๆ อืม หนึบตัวโจ๊กอะค่ะ เขาปรับให้เข้ากับเป๋าฮื้อเป็นรสเป๋าฮื้อเลย หอมเป๋าฮื้อ แทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ทานกับไข่เยี่ยวม้าเข้ากันดีมาก นี่ไข่เยี่ยวม้า หอมมาก เนื้อโจ๊กจะไม่ได้หนึบมากนะคะ แต่ละเอียดแล้วก็เนียน ส่วนนี้โจ๊กหมูสับชิ้นก็คือใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ หมูสับ แล้วไข่เป็นพอชเอ็ก อย่างนี้มาด้วย คือเหมือนคุมอุณหภูมิ แล้วก็เจาะให้แตกก่อน คลุก แล้วก็กินกับหมูสับ ความเยิ้มนี้ ต่อมาเป็นราดหน้า ราดหน้าหมูชิ้นใหญ่เชียเส้นก็ผัดมา แต่ราดหน้าเป็นเมนูที่ต้องมาทานหลัง สิบโมงครึ่งนะคะ ก่อน สิบโมงครึ่งเขายังไม่ทำเมนูราดหน้า นี่หมูเขาหมักมาแบบนุ่มและชิ้นใหญ่มากๆ ราดหน้าก็เป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะ หอมอ่ะ หอมน้ำราด เส้นคือหนึบมากเลยนะคะ หมูก็นิ่ม แผ่นใหญ่มาก แล้วเส้นก็ดีหนึบมากเลยค่ะ อร่อยมาก ส่วนอันนี้เมนูกระเพาะปลานะคะ ชิ้นใหญ่ อันนี้กระเพาะปลาแท้นะคะ กระเพาะปลาเงางามมาก ที่นี่อะค่ะ ข้อดีคือน้ำแต่ละอย่างแบบน้ำซุปแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกระเพาะปลาก็จะหอมกระเพาะปลา คือเหมือนแยกหม้อกันทำ ไม่ได้เป็นน้ำเดียวกัน อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่มาเมืองทองนะคะ อยากจะกินโจ๊กเป็นอาหารเช้า อยากจะกินอาหารจีนแบบพวกกระเพาะปลาเหมือนเวลาไปฮ่องกง แนะนำร้านนี้นะคะ โจ๊กจักรพรรดิเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ปิดตอนบ่ายสอง เรากินแบบอาหารเช้าเบาๆ แต่แบบพระราชา โจ๊กจักรพรรดิค่ะ อนุญาตถอดหน้ากากนะคะ ร้านที่สองนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นขุนเมือง วัดดงมูลเหล็ก ต้องบอกว่าเจ้านี้ก็เก่าแก่แล้วก็ดังมาก คือร้านนี่เปิดตั้งแต่ช่วงเช้า แต่ว่ามีหนึ่งเมนูที่ต้องสั่งก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะมาเลทเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะหมดก็คือเนื้อน่องลายหนาแล้วก็แบบนุ่มมาก ชิ้นนี้คือทีเด็ดชิ้นใหญ่หนามาก น่ากินสุดๆ นี่คือเนื้อน่องลายนะคะ เนื้อใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โห หนาขนาดเนี้ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อธรรมดา นี่ไม่ใช่เนื้อน่องลาย อันนี้เป็นเนื้อธรรมดา และให้ดูเอ็นแก้ว โอ้โห ดึงอ่ะ ดึงอ่ะ อือหือ คือให้เยอะจริงๆอ่ะ นี่เนื้อสดนะคะ นี่เครื่องในดูสิ อ่ะ นี่คือ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ แล้วในหม้อก็คือมีอีกเยอะแยะมาก ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตอนหั่น เนี่ย ดูสิคะ แล้วก็น้ำราดมาตรงนี้ อื้อหือ นี่ค่ะ นุ่มมาก อื้อหือ ดีไม่ไหว น้ำซุปอร่อยมากค่ะ ร้านนี้ต้องให้ น้ำซุปใสอร่อยมาก แล้วก็เข้มข้น ไม่ ไม่คาว ไม่ใดๆเลย เกาเหลาข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อย อันนี้ลวกจิ้ม ลวกจิ้มก็มี เอ็น ซึ่งคีบไม่ติดอย่างนี้คือแปลว่าดึง ไม่ได้เละ นี่เอ็น ลวกจิ้ม แล้วก็มีเนื้อน่องลายค่ะ ลวกจิ้ม ส่วนอันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อนะคะ หน้าตาคือแบบดูดีมากชามหนึ่งธรรมดา แปดสิบบาท พิเศษ เก้าสิบ ใส่เนื้อน่องลาย หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้คือใส่เนื้อน่องลายนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ดูดีไม่ไหวอ่ะ ทำไมร้านแถวเมืองทองคือดีขนาดนี้
ดีขนาดนี้
ชิมเอ็น เราต้องชิมเอ็นค่ะ เอ็นจะเป็นตัวบอกว่านุ่มไหมอะไรอย่างไร แต่เท่าที่จับดูนะคะ มันไม่ได้แบบเละอะ มันไม่ได้นุ่มจนเละ แต่มันยังมี texture ความเป็นเอ็นอยู่ <laughs> เออต้องหั่น ลูกชิ้นลวก ถ้าเกิดเป็นลูกชิ้นหมู อันนี้คือ สี่สิบ บาท อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ เอามา ต้องชิมแล้วแหละ ไปค่ะ นุ่ม หมูมาก อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ เอามา อันนี้แบบมีน้ำพริกบ้างนะคะ ไม่เผ็ด หอมเนื้อ อร่อย อิจฉาคนที่อยู่เมืองทอง ร้านเปิด เจ็ดโมงถึงบ่ายสองนะคะ แต่ย้ำอีกที ถ้าเกิดจะกินเนื้อน่องลายเที่ยงเนี่ยน่าจะหมดแล้ว เอิงเป็นชามสุดท้ายเขาเก็บไว้ให้ โทรมาสั่งก่อนค่ะ ห่อ ต้องห่อละอ่ะ อร่อยมาก สิบสิบ เอ็นดีมาก อร่อยมาก เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่วงที่เราถ่ายรายการนะคะ จังหวะระหว่างที่เราจะเปลี่ยน location ไปถ่ายอีกร้านหนึ่ง ช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มง่วง เพราะฉะนั้นเราก็จะแวะร้านสะดวกซื้อค่ะ กาแฟ ทรี in วัน แต่ว่าสิ่งที่ลืมไม่ได้ที่เอิงพกมาด้วยตลอดคือนี่นะคะ คอลลาเจนของเอิงเอง หนึ่งซองนี่คือ ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เพิ่มกลูต้า เพิ่ม ceramide ceramide คือ rice extract หนึ่งซอง ยี่สิบ กิโลแคลเท่านั้น ผสมลงไปแบบนี้เลยค่ะ ชู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลนะคะ ชงง่ายมาก คือผสมลงไปแล้วก็คนคนคนคือละลายไปเลย คือเอิงชอบมากรู้สึกว่าเวลาที่ใส่คอลลาเจนลงไปในกาแฟ ทรี in วัน นะคะ มันทำให้แบบรสชาติมันนัวขึ้น มันเข้มข้นขึ้นแล้วมันก็หอมขึ้นด้วย ไม่คาวเลย อร่อยมาก และทำให้กาแฟที่กินอยู่อร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ นี่คือเอิงชอบมาก คือถ่ายรายการไม่ถ่ายรายการก็กินวันละซอง ใครอยากผิวสุขภาพดีอย่าลืมนะคะ เสริมเอาไว้ คอลลาเจนร่างกายเรามันลดลงทุกวันค่ะ หลังจากอายุ สามสิบ ก็คือลดลงไปเรื่อยๆ ต้องเติมเอาไว้ มาย่านเมืองทองค่ะ ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยมากต้องมากินให้ได้คือกล้วยทอดผู้พัน สวัสดีค่ะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
สิบโมงถึงบ่ายสามค่ะลูก
สิบโมงถึงบ่ายสามนี่บ่ายสองคือใกล้จะปิดแล้วอันนี้นี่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 ขายยังไงคะอันนี้ มีแค่กล้วยทอดอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นด้วยคะ
กล้วยทอดตามตารางนั่นเลยลูก
เหลืออะไรบ้างตอนนี้
เหลือแต่กล้วยแล้วค่ะ
<laughs> หมดแล้วอ่ะ อยากกินมันเหลืองกับเผือกฟักทอง ไม่มีเหลือแค่กล้วยทอด กล้วยทอด กล้วยทอด ใครผ่านมาแถวเมืองทองธานีมาได้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับคาเฟ่อเมซอนร้านนี้เขาบอกอร่อย อ๋อ ของลุงที่ต่างคือคุณลุงเขาใส่อัลมอนด์เป็นทุบเลย อันนี้เป็นถั่วลิสง มันก็เลยมันกว่าร้านอื่น ชอบอันนี้ชอบอันนี้เห็นไหมไอ้กรอบๆเป็นแป้งเนี่ยเล็บมือนางทอดอัลมอนด์
เป็นเอ่อเล็บมือนางผสม ใส่อัลมอนด์ด้วยแล้วใส่อะไรนะ
แล้วก็ใส่คอนเฟลกอ่ะ
คอนเฟก ใช่
ใครอยากกินมาอุดหนุนกันได้นะคะ พิกัดอยู่ตรงข้ามคาเฟ่อเมซอน ตอนนี้ฝนมาแล้ว ต้องไปแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สิบโมงถึงบ่ายสามเปิดทุกวันนะคะ กล้วยทอดผู้พัน ไป ค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ มาถึงร้านที่สามนะคะ ที่เมืองทองธานีต้องบอกว่าร้านนี้เป็นตำนานของเมืองทองธานี ข้าวขาหมูเมืองทองนะคะ ร้านนี้เปิดมาแบบนานมาก แล้วก็เป็นร้านเก่าแก่ที่จริงๆแล้วอ่ะบ้านเอิงสั่งไปกินที่บ้านประจำแต่เอิงไม่เคยมาทานที่ร้านนี้เลย เมนูเขามีมากกว่าข้าวขาหมูนะคะ มีเยอะมากแบบเต็มโต๊ะไปหมดเลย เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยชิมแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละเมนูเนี่ยอร่อยเด็ดยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มต้นเอาขาหมูก่อน ขาหมูที่นี่ค่ะพิเศษคือเขาจะเป็นสูตรลับนะ คือเขาจะต้องทอดก่อนแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงแล้วค่อยเอามาตุ๋น
เราทำให้มันเป็นขาหมูเยอรมันก่อนทำให้หนังมันกรอบเพื่อเวลาเราตุ๋นเสร็จหนังมันจะเขาเรียกว่าอะไร flexible มันเด้งมันจะกรอบแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นทอดเฉพาะหนังแต่ตัวเนื้อเราจะไม่โดนน้ำมันลักษณะมันคือประมาณนี้ทอดเสร็จตุ๋นนี่ใช้เวลาสามชั่วโมงของวันนี้สมมุติของที่เราจะขายพรุ่งนี้เราต้องทำวันนี้ฉะนั้นพรุ่งนี้ตีห้าก็ต้องตุ๋นอีกหนึ่งรอบเพื่อความนิ่มส่วนผสมมันจะซึมเข้าไปในทั้งเนื้อทั้งหนัง น้ำราดของที่เนี่ยจะไม่ใช่น้ำต้มขาหมู เราต้องมาปรุงอีกรอบนึง ลักษณะมันจะเหนียวให้มันเกาะกับข้าว จะไม่ใช่น้ำใสๆ
คือเนื้อขาหมูเขาเป็นแบบนี้คือมันมี texture อ่ะคือไม่ได้เหลวไม่ได้แบบนิ่มเละไปเลยส่วนใครที่ชอบคากิบอกว่าละลายในปาก
ละลายในปาก
ร่อนเลยอ่ะเป็นแบบนี้แล้วเขาใช้เฉพาะขาหลังเท่านั้นนะคะเพราะว่าเนื้อก็เนื้อเยอะตรงที่เป็นเอ็นคากิก็คือเอ็นเยอะนี่ดูเซ ต้องราดข้าวใช่ไหม โอ้ โหน่ากินมาก อร่อยค่ะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะชิมคากิก่อน คากิเขาว่าหนังจะมีความหยุ่นหยุ่นดึงดึงอยู่แล้วก็ข้างในนิ่มดีมากเมนูนี้ค่ะตุ๋นหน่อไม้จีนเห็ดหอมนี่เป็นหน่อไม้จีนนะคะชิมสิ อร่อย รสชาติอธิบายไม่ถูกลูกหลานคนจีนน่าจะเข้าใจดี <laughs> ส่วนอันนี้นะคะเป็นต้มเลือดหมูต้มเลือดหมูนี่ ใส่ผักอันเนี้ยไม่ใช่จินจูฉ่ายนะชื่อว่ามิซูน่าเป็นออร์แกนิกเป็นสวนของเพื่อนเจ้าของร้านเป็นผักออร์แกนิกไม่ขมไม่เหม็นเขียวค่ะ เอิงชอบน้ำซุปอ่ะคือถ้าเกิดเป็นแบบต้มเลือดหมูอะค่ะเอิงชอบน้ำซุปที่มันไม่มันมากอันนี้น้ำซุปไม่มันมากแล้วก็หอมกระเทียม มีหมูกรอบอยู่ในต้มเลือดหมูด้วยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ทีเด็ดของร้านนี่เหมือนกันจับฉ่ายไม่ขมเลยค่ะผักนุ่มหอมไม่มันมากใส่กระดูกหมูนะคะชิมจับฉ่าย จับฉ่ายเข้มข้นมากน้ำซุปดีมากเลยอ่ะจับฉ่ายอ่ะเข้มข้นมาก ผักก็นุ่มมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยค่ะมะระตุ๋นเห็ดหอมกระดูกอ่อนชิมแล้วหอมมากนะคะ ขออีกที หืมต้มมะระหวานมากดีมากอร่อยมากขมนิดนึงกำลังอร่อยอ่ะขมแบบตัดเลี่ยนอ่ะใครที่ชอบกินมะระนะคะดูน้ำซุปใสกิ๊กเลย น่ากินมากตุ๋นหลายชั่วโมงอันนี้ก๋วยจั๊บเป็นน้ำใสนะคะส่วนอันนั้นก๋วยจั๊บเป็นน้ำข้นคือแล้วแต่เลยชอบแบบไหนน้ำข้นหรือว่าน้ำใส นี่น้ำข้นแล้วก็มีนี่หมูกรอบซึ่งหมูกรอบค่ะใครอยากกินมากระเถิบมาจานนี้มีหมูทอดกับหมูกรอบค่ะสองอย่าง หมูกรอบเนื้อหนามากๆนี่หมูทอด หมูทอดเอิงก็จะราดหมูทอดโหยดูดิ เฮ้ยหมูทอดดี ดีจริงๆ ส่วนอันนี้เขามีขายด้วยนะนี่ไงนมชมพู <laughs> เป็นสายหวาน หวานเจี๊ยบเลยกินแล้วตื่น อร่อยมากเลยค่ะร้านนี้ข้าวขาหมูเมืองทองต้องบอกว่าสมที่เป็นตำนานของเมืองทองธานีนะคะใครที่จะมาทานมาได้เขาเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดบ่ายสี่ เอสโตรเจน ฮอร์โมนเพื่อความสาวและสุขภาพดีของคุณผู้หญิง เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเวลาเราอายุมากขึ้น ผิวพรรณที่เคยเรียบเนียนก็เริ่มมีจุดด่างดำ เริ่มมีริ้วรอย มีรอยเหี่ยวย่น แล้วก็ร่องลึกเห็นได้ชัดบริเวณใบหน้า นั่นก็เป็นเพราะปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงสวนทางกับอายุที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เอสโตรเจนเป็นหนึ่งในสองฮอร์โมนหลักของสาวๆที่ส่งผลกระทบแทบทุกระบบในร่างกาย เอสโตรเจนจะช่วยให้ผิวของคุณเปล่งปลั่ง เรียบเนียน ชุ่มชื้น จึงช่วยไม่ให้ผิวหย่อนคล้อย หรือว่าเกิดริ้วรอย รวมถึงยังทำให้ขนาดของรูขุมขนเล็กลงด้วยค่ะ แต่ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะมีปริมาณที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่ออายุก้าวเข้าสู่เลขสี่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าความสวยงามของผิวคุณจะลดลงเมื่ออายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนในระดับต่ำไม่ได้เพียงแค่ส่งผลเรื่องของริ้วรอย รวมถึงผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ แต่ว่ายังสัมพันธ์กับโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคกระดูกพรุน รวมถึงปัญหาอื่นๆ ดังนั้นการที่ร่างกายมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สมดุลเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังทำให้ผิวพรรณคงความเต่งตึงเปล่งปลั่ง ไม่แห้งกร้าน รวมถึงดูอ่อนกว่าวัย เพราะฉะนั้นพามาดูนะคะ เป็น สี่ วิธีง่ายๆ ในการรักษาระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนให้สมดุล สามารถทำได้ยังไงบ้าง ข้อแรกค่ะ หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนนำเอาทั้งออกซิเจน สารอาหาร และก็แร่ธาตุไปเลี้ยงรังไข่ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน ให้รังไข่สมบูรณ์ สามารถผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้อย่างสมดุล ข้อที่สองค่ะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ รวมถึงสารเคมีที่จะไปทำลายรังไข่ ข้อสามค่ะ หลีกเลี่ยงน้ำตาล แป้งขัดขาว รวมถึงอาหารแปรรูปเพราะว่าอาหารเหล่านี้จะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายให้มากยิ่งขึ้น ข้อสี่ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญต่อกระบวนการทำงานในร่างกาย และข้อสุดท้ายค่ะ แถมให้นะคะ เสริมวิตามินที่ช่วยในการทำงานของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก วิตามินดี วิตามินอี โคเอนไซม์ คิว สิบ แมกนีเซียม รวมถึงวิตามิน บี สาม วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้จะทำให้รังไข่สมบูรณ์ สามารถผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้อย่างสมดุล ความสาวก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
Soap It by Soap.
ผมเขาจะบางๆ จะเห็นขาวๆ ช่วงกลางศีรษะแล้วก็ตามรอยแสก แค่จับก็คือร่วง เวลาเราสระผมเนี่ย ตรงท่อระบายน้ำคือแบบเรียกว่าตันได้เลย ถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีความมั่นใจ แล้วก็มันทำให้เราดูแก่ดู
แก่ด้วย
สวัสดีค่ะหยกค่ะ เป็นเพื่อนหมอเอิงนะคะ ก็คือรู้จักโซมแฮร์นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หมอเอิงทำเนาะผลิตภัณฑ์ของเพื่อนเราก็รู้จักแต่ว่าตอนแรกเราไม่ได้ใช้เองนะคะ คนที่ใช้ก็คือเป็นสามีนะคะ เพราะว่าสามีเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนผมเขาจะบางช่วงกลางศีรษะ จริงๆผู้ชายพออายุเยอะขึ้นด้วยมั้งคะแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วย ก็คือใช้เต็มเซตเลยทั้งวิตามิน แล้วก็ใช้แชมพูใช้เซรั่มด้วยค่ะ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆว่าแบบเออก่อนที่เขาใช้หลังที่เขาใช้เนี่ยมันเห็นรอยแทรกอะไรเงี้ยดีขึ้น คราวนี้เราจากที่ผมยาวเงางามอยู่ดีๆผมก็เริ่มร่วงเห็นตามพื้นห้องตามหมอนแล้วก็แบบเวลาเราสระผมเนี่ยค่ะท่อน้ำก็คือจะเห็นเลยว่าแบบมีผมเศษผมเยอะมากๆแล้วเวลาเราแบบสางผมเนี้ยมันแบบร่วงติดมือเรามาเลยแล้วก็การที่ผมเราบางผมเราร่วงเวลาถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีความมั่นใจแล้วก็มันทำให้เราดูแก่ดูสุขภาพไม่ดีด้วยก็ลองปรึกษาหมอเอิงดูว่าทำไมแบบผมร่วงเขาก็บอกว่าสาเหตุจากที่ผมเราร่วงเนี่ยอาจจะแบบช่วงนั้นเราเครียดนะคะเหมือนแบบตอนนั้นอยากมีน้องอยากตั้งครรภ์แล้วก็แบบเอ้ยไม่มีสักทีแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยเราก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อยู่ดีๆผมจากที่แบบไม่เคยร่วงผมดำเงางามเนี่ยอยู่ดีก็คือร่วงอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนั้นก็เครียดแล้วก็เลยเริ่มใช้โซปแฮร์ค่ะ เราก็เลยบำรุงอย่างครบสูตรเลยนะคะก็คือทานวิตามินเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเพื่อเสริมนะคะแล้วก็ใช้แชมพูใช้เซรั่มด้วยค่ะพอใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะผมมันก็เหมือนกับร่วงน้อยลงดูเงางามกลับมาหนาเหมือนเดิมจนกระทั่งตั้งท้องนะคะเราก็เลยหยุดใช้นะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมเรามันกลับมาสวยสุขภาพดีแล้วอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนในช่วงตั้งครรภ์ด้วยที่ทำให้ผมเราแบบฟูสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคลอดน้องได้ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยคือช็อกเลยผมมันร่วงแบบเยอะมากๆเราร่วงเยอะกว่ารอบแรกด้วยนะคะคือฮอร์โมนมันน่าจะตกมากๆเพราะว่าแบบแค่จับก็คือร่วงแล้วก็ตามพื้นบ้านนะคะแล้วเวลาเราสระผมเนี่ยตรงท่อระบายน้ำคือแบบเรียกว่าตันได้เลยเรียกว่าตันได้เลยนะคะถ้าเราไม่ทิ้งผมมันเยอะมากๆจริงๆเราก็แบบจะทานวิตามินช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังให้นมน้องอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้แต่ใช้แชมพูนะคะแล้วก็เซรั่มนะคะรวมถึงตอนนั้นมีทรีทเมนต์แล้วด้วยนะคะก็ใช้แบบประคับประคองไปก่อน maintain ให้แบบมันไม่ร่วงมากขึ้นนะคะพอลูกหย่านมเท่านั้นแหละค่ะกลับมาทานวิตามินเช้าเย็นแล้วก็ใช้ครบสูตรเลยตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะคะที่เรากลับมาใช้ครบสูตรอย่างที่เห็นเลยค่ะเห็นไหมอะคือลูกผมมันเยอะมากๆจะตั้งๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะคะคือจะบอกว่าถ้าเราเปิดผมเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามีผมแบบเหมือนรังนกอยู่บริเวณแบบว่าข้างในซ่อนอยู่คือแบบ happy มากช่วงนี้คือรักลูกผมของตรงนี้มากอยากจะแนะนำแม่ๆนะคะอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์โซปแฮร์เพราะว่าเราใช้จริงนะคะแล้วก็หลังคลอดก็อาจจะใช้แชมพูเซรั่มประคองไปก่อนนะคะพอน้องเลิกกินนมเมื่อไหร่ก็กลับมาใช้ full set นะคะก็ลองดูนะคะมันช่วยให้แบบดีต่อใจคุณแม่นิดนึงนะคะในช่วงที่แบบเราเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ
จะพามาล่าซอมบี้ด้วยการยิงธนู
วิธีการนะคะให้เราเอาดอกธนูของเราเล็งไปที่ใต้คางซอมบี้
กดดันเลยอะ